ก็จะมีพลโทนักรบแล้วก็พลอากาศเอกนฤมล เป็นวัน
พี่เพลิงเรามานะครับ
แล้วก็โยธิน
รามนะครับปอเอกรามนะขออนุญาตพี่ทั้งสอง ซึ่งพี่ตุ๊กก็ โอ้ทั้งสองทีมก็มากันเยอะ นะครับก็วันนี้สนุกสนานครับ3 quarter ด้วยกันครับ ครับและในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่แป๊ะครับท่าน ครับและ
สิ่งที่เราทำผมคิดว่าเป็นประโยชน์ และสิ่งที่ได้มาพบกับพวกท่านที่เป็นนักศึกษาเป็นด็อกเตอร์ทั้งนั้น แล้วก็ต้องถือว่าก็ประโยชน์พวกผลในเรื่องของการที่สนามธูปะเตมีย์แล้วก็เป็นบังเอิญที่เป็นวันแรก ของ จะได้นำดอกไม้มอบแสดงความยินดี
ทั้งสองทีมก็มากันเยอะ นะครับก็วันนี้สนุกสนานครับ3 quarter ด้วยกันครับ วันนี้ดร.สุทธิวิกลินครับมอบเสื้อที่ระลึกครับให้กับ ทาง ครับและในโอกาสนี้นะครับแสดงความยินดีให้กับเป็นวันแรกที่ท่านรับตำแหน่งผู้จัดการกองทัพอากาศครับ พี่ใจรักด้วยนะครับ ยังไง ติดหมายเลข 99 ตรวจบขสครับพี่จักรีดร.จักรศาสตราการรองศาสตราจารย์ดร.จักรีครับผู้ทำ2ประตูไม่ถึงครับ เอ้าระวังครับหมายเลข43นี่ลงไปอีกรอบหนึ่ง ครับขอเสียงตบมือทั้งสองทีมด้วยครับ นี่ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ สกอร์ไม่ต้องถามผมนะครับผมจำไม่ได้ครับ แต่ผมรู้ว่า VP ปอเอกรามได้ยิงได้2ลูกครับ ครับโอกาสต่อไปนี้ก็ นักกีฬาก็
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะทีมงาน
เป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุขอบคุณครับ
ก่อนได้บอลบ่อยครับช่วงนี้ ที่ประกรณ์คืนมาที่แล้วก็คืนหมดเวลาการแข่งขันอาจารย์ ไปด้วย นะครับ